สายครอบครัว 7 ที่นั่งวันนี้ต้องจัดมาให้แล้วค่ะกับคันนี้เลยนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Ultimate ปี 2022 เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทค่ะ ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะประเด็นข้างมาพร้อมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอดี้สีรถเป็นในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวรถนะคะแต่งชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันค่ะ ด้านหลังมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆคะมาดูในส่วนของภายในนิดนึง ภายในได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สีคล้ายๆชาเย็นเลยนะคะ มีที่เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ มาดูในส่วนของฝั่งคนด้านหน้านิดนึงนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ทุกคนคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะคะ วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะคะ กับน้องคันนี้เลยนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Ultimate ปี 2022 ค่ะ หากท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ